เอามาเข้าสู่วิญญาณ ไม่ใช่วิญญาณอาหารสี่อีก นะ พระพุทธเจ้าท่านตรัส ปุตตมังสสูตร นะ เล่มสิบหกข้อเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบ
ฮะ
สองร้อยสี่สิบ
อ่าสองร้อยสี่สิบก็อ้าว พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐี นะเขตพระนครสาวัตถีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่าง เพื่อความดำรงอยู่ของสัตว์โลกที่เกิดมาแล้วหรือ เพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อย่างนั้นคือ หนึ่งกวริงกราหาร หยาบบ้างละเอียดบ้าง สองผัสสาหารสามมโนสัญเจตนาหารสี่วิญญาณาหาร ภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้แลเพื่อดำรงอยู่แห่งสัตว์โลกที่เกิดมาแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อ่า อ่าต่อมา ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็กวริงการาหารจะพึงเห็นได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลายเหมือนอย่างว่า ภรรยาสามีสองคน ถือเอาเสบียงก็คืออาหารนี่แหละ ถือเอาเสบียง อาหารนี่แหละ อาหารที่กวลิงกหารอาหารที่เป็นอาหารกินเข้าไปเลี้ยงขันเนี่ย ถือเอาเสบียง เดินทาง นะเหมือนชีวิตนี่กำลังแสวงหาเดินทางไป สู่ จิตก็คือไปนิพพานนั่นแหละถ้าไม่ตรัสให้เป็นสุดยอด กำลังแสวงหา ก็จะเดินทางไปแต่ก็มีเสบียงไปเล็กน้อย ถือเอาเสบียงเดินทางเล็กน้อย และออกเดินไปสู่ทางกันดาร ออกเดินไปเพื่อจะไปในทางที่ควรจะไปก็คือจุดหมายสุดยอดของมนุษย์คือนิพพาน อะไรมันโอ้โหมันเป็นทางกันดารมันเป็นทางที่ยากมันเป็นทางที่จะต้องอุตสาหะวิริยะ แม้แต่สมาธิิรู้จักทางที่ถูกต้องก็ยังไม่ง่าย ก็ออกไปเดินอาจจะอยู่ในเขาวงกตอยู่ในการหลงป่าหลงเขาอยู่อะไรก็ยังไม่รู้เลย เขายังไม่รู้ทางออกด้วยซ้ำแต่มีเสบียงไปนิดหน่อย เขาทั้งสองมีบุตรน้อยอ้าวไม่ใช่สองคนเท่านั้น แถมมีบุตรไปด้วยคนหนึ่ง นะมีบุตรน่ารักน่าพอใจอยู่คนหนึ่ง เมื่อขณะทั้งสองคนกำลังเดินทาง นะเดินไปในทางกันดารอยู่ นะกำลังเดินไปอยู่เนี่ย เสบียงคืออาหารต่างๆที่ ต้องกินอาศัยอยู่เนี่ย ที่ขนไปด้วยเนี่ย เสบียงเดินทางที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยนั้น ได้หมดสิ้นลงไป นะเสบียงอาหารที่กินหมดไปแล้ว แต่ ทางกันดารนั้นยังเหลืออยู่ ยังไม่พบทางด้วยซ้ำไป วนอยู่ในทางกันดารยิ่งกับเขาวงกตยิ่งกับหลงป่า นะ ยิ่งไม่รู้เรื่องเลยทางกันดารเนี่ยยังไม่รู้เรื่องยังยังหลงป่ากันอยู่ยัง เลอะเทอะอยู่เลย
ข้อสองร้อยสี่สิบเอ็ด
เมื่อขณะทั้งสองกำลังเดินทางไปในทางกันดารอยู่ เสบียงเดินทางที่มีอยู่เพียงเล็กน้อย นั้นได้หมดสิ้นไป แต่ทางกันดารนั้นยังเหลืออยู่เขาทั้งสองข้ามพ้นไปไม่ได้ ยังวนอยู่ใน รกที่รกชัดในป่ารกในทางกันดารอยู่นั่นแหละ ยังพ้นไปไม่ได้ ครั้งนั้น ชีวิตมันต้องยังอยู่เราต้องเดินต่อ เขาทั้งสองคนคิด ตกลงกันอย่างนี้ว่า เสบียงเดินทางของเราทั้งสองอันใดมีแลที่มีอยู่เล็กน้อย เสบียงเดินทางอันนั้นก็ได้หมดสิ้นไปแล้ว แต่ทางกันดารยังมีเหลืออยู่เรายังข้ามพ้นไปไม่ได้ อย่ากระนั้นเลย นะหมดแล้วมันมีอะไรจะกินแล้ว แล้วจะเดินไปยังไง ยังอยู่ในป่ารกอยู่ในป่าชัด อยู่ในทางกันดารนะ เราสองคนมาช่วยกันฆ่าบุตรน้อยๆคนเดียว ผู้น่ารักน่าพอใจคนนี้เสีย ทำให้เป็นเนื้อเค็มและเนื้อย่าง โอ้โหมีความรู้ทำเนื้อเค็มเนื้อย่างด้วย อ่า ขอวิจารณ์ตรงนี้ก่อนในอุทาหรณ์พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบเนี่ย คนเรามีความเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจขนาด เห็นแก่ตัวถึงขนาดว่าเมื่อไม่มีอะไรจะกินแล้วจะตายจริงๆแล้วเหลือลูก และคนติดเนื้อด้วย ติดเนื้อสัตว์เราก็อยู่ในป่านะเก็บผลหมากรากไม้เก็บพืชพันธุ์ธัญญาหารกินก็ไปได้ใช่ไหม
ทางทางทะเล
แต่นี่โง่แถมอีกต้องกินเนื้อ เห็นไหมคนกินเนื้อมันโง่ขนาดไหน อ่า เอาจริงนี่พูดชัดๆเลยนะพูดสัจจะเลย อ่าก็มันโง่คือไงเดินในทางกันดารอยู่ในป่าในที่นิรกที่ชัดยังไงก็แล้วแต่
น่าจะเป็นทะเลทรายนะครับ
อ๋อทะเลทรายไม่ใช่ป่าอีก
ครับ
เออสู่แดนธรรมก็ช่าง
ทุรกันดารมาก
มันทุรกันดารมากอยู่ทางทะเลทรายเออเอา อ่า ก็หมดก็ก็คงจะอย่างนั้นน่ะ ก็เหลือแต่ลูก เห็นความเห็นแก่ตัวนี่เนาะ เราต้องไปให้ถึงที่สุด ลูกเลิกก็ไม่รู้ละ อ่าอยากกระนั้นเลย นะ เราสองคนมาช่วยกันฆ่าบุตรน้อยๆคนเดียวผู้น่ารักน่าพอใจคนนี้เสีย ทำเป็นเนื้อเค็มเนื้อย่าง เมื่อได้บริโภคเนื้อบุตรจะได้พากันเดินข้ามพ้นทางกันดารที่ยังเหลืออยู่นั้น ไม่เช่นนั้นเราสามคน ต้องพากันพินาศหมดแน่ ครั้งนั้นภรรยาสามีทั้งสองคนนั้นก็ฆ่าบุตรน้อยๆคนเดียวผู้น่ารัก น่าพอใจนั้นเสียทำเป็นเนื้อเค็มและเนื้อย่าง โอ้โหเก่งซะด้วยนะทำเป็นเนื้อเค็มเป็นเนื้อย่างไว้อย่าง ถนอมอาหารไว้กินนาน เมื่อบริโภคเนื้อบุตรเสร็จก็พากันเดินทาง เดินข้ามทางกันดารที่ยังเหลืออยู่นั้น เขาทั้งสองคนรับประทานเนื้อบุตรพลาง ค่อนอกพลาง ค่อนอกก็คงเข้าใจนะ อ่ารำพันรำพีรำพันค่อนอกพลางรำพันว่า ลูกชายน้อยๆคนเดียวของฉันไปไหนเสีย อาตมาพูดตรงนี้หลายทีแล้วไอ้บ้า ก็เองฆ่ากินกับปากอยากอยู่กับท้อง แล้วมันบอกว่าคือมัน อุทาหรณ์ของพระพุทธเจ้านี่นะ เทียบไม่เห็นมันมันโง่มันเซ่อมันมืดจนกระทั่งมัน เอ๊ะมัน ก็ลูกตัวเองตัวเองก็ฆ่าแล้วก็กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง ลูกฉันไปไหน เฮ้
คือจำอดีตไม่ได้
มันทำอะไรก็ไม่ได้
ลืมอดีตไปแล้ว
เออมัน เกินกับวิปริตนะเนี่ย มันเกินกับคนวิปริต อ่า ลูกชายน้อยๆคนเดียวของฉันไปไหนเสียดังนี้เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือว่าเขาได้บริโภคเนื้อบุตรที่เป็นอาหารเพื่อความคะนอง หรือเพื่อความเมามัน เพื่อความมัวเมา หรือเพื่อความตกแต่ง หรือเพื่อความประดับประดาร่างกายใช่ไหม ประคบประงมร่างกายตัวเองเท่านั้น ภิกษุเหล่านั้นทูลทราบว่าหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ โอ้ภิกษุกลับบอกว่า ไม่ใช่เขาไม่ได้มาบำเรอร่างกายเท่านั้น จึงตรัสต่อไปว่าถ้าเช่นนั้น เขาพากันรับประทานเนื้อบุตรเป็นอาหาร เพียงเพื่อข้ามพ้นทางกันดารใช่ไหม ใช่พระเจ้าค่ะ เขาก็ยังมีจุดหมายปลายทางที่ดีนะไม่ใช่เพื่อบำเรอร่างกายแต่เพื่อที่จะให้ข้ามพ้น นะ เพื่อที่จะให้ ให้ เพื่อข้ามพ้นทางกันดาร ก็คือมันยังหลงอยู่ในโลกวนเวียนอยู่ในโลกให้พ้นจากความเป็นโลกความเป็นป่ารกป่าชัด ออกหลุดหลุดพ้นนั่นแหละสรุปแล้ว ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่าใช่พระเจ้าค่ะ พระองค์จึงตรัสว่าข้อนี้ฉันใด เรากล่าวว่าบุคคลควรเห็นกวริงกราหาร ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล นะ กินเพื่อ ใช้เป็น สิ่งที่อาศัยเดินทางไปให้ข้ามพ้นทางกันดารให้ไปสู่นิพพานสรุปง่ายๆเป้าหมาย ไม่ใช่กินเพื่อบำเรอร่างกายนี้ให้มันอ้วนมีพีมันให้มันแข็งแรงให้มันอยู่เท่านั้น ไอ้นั่นน้อยนิด น้อยนิดมาก คำว่าอาหารที่เข้าไปกินไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยกวริงกวริงกราหารนี่ก็ตาม ไม่ใช่เพื่อไปยังขัน ยัง ร่างกายเฉดสรีระนี่ให้อยู่เท่านั้น แต่เพื่อจุดหมายปลายทางของจิตนิยามที่ยิ่งใหญ่ ไปสู่นิพพานทีเดียว เมื่ออริยสาวกกำหนดรู้กวริงกหารกลาหารได้แล้ว ก็เป็นอันกำหนดความยินดี ซึ่งเกิดแต่เบญจกามคุณ นะ ผู้ที่กำหนดกวริงกราหารได้รู้ว่ากวริงกราหารที่กินเนี่ย ศึกษาตรงไหนศึกษาตรงกาม กำหนดกาม เบญจกามคุณจากอาหาร รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เมื่ออริยสาวกกำหนดรู้ความยินดี ไปหลงยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่แหละ ต้องศึกษาตรงนี้แล้วเลิกแล้วชัดเจน นะ กำหนดความยินดีเกิดแต่เบญจกามคุณได้แล้ว สังโยชน์อันเป็นเครื่องชักนำอริยสาวกให้มาสู่โลกนี้อีก ก็ไม่มี ก็ขอยกตัวอย่างมหาบัว ที่ไม่มีปัญญารู้เรื่องอาหารเลย ไปหลงติดแค่สิ่งเสพติด กินหนักกว่าอาหาร กินได้ทั้งวัน
อาหารฉันมื้อเดียว
คือหมากพลู
อาหารฉันมื้อเดียว
อาหารฉันมื้อเดียว แต่หมากพลูกินทั้งวัน เห็นไหมว่าโง่เง่าดักดานขนาดไหน ขออภัยที่พูดตรงหรือพูดจริงพูดเปรี้ยงเปรี้ยงเกินไป คือคือเห็นใจ ลูกศิษย์ลูกหาที่เขาศรัทธาเลื่อมใสอยู่เหมือนกันแต่อาตมาก็พูดความจริงอ่ะเป็นคนที่พูดความจริงไม่บรรยะบรรยังเท่าไหร่ ก็ขออภัย นะ คือไม่ได้ประสีภาษาอะไรเลยมหาบัวเนี่ย แม้แต่เรื่องอาหารสี่ ก็ไม่รู้เรื่อง แน่นอนว่ามหาบัวจะติดอาหารรสรูปรสรูปกลิ่นเสียงสัมผัสของอาหารหรือเปล่า คุณว่าติดไหม ก็แค่อบายสิ่งเสพติดหยาบหยาบหมากพลูเนี่ยยังติดไม่ถอดเลยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วไอ้เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในอาหารนั่นนะมันจะไปเหลือเลยที่ไม่ติด แต่ สังเกตให้ดีเถอะ มหาบัวนี่ pretender เสแสร้งว่าไม่ได้ติดรักรูปรสสิ่งเสียงสัมผัสในอาหาร เสแสร้งทำไม่ได้ติดไม่ได้ยึดอะไรหรอก รู้ มันชี้บ่งถึงว่ามหาบัวรู้ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคืออะไร แต่หลอกชาวบ้านกลบเกลื่อนลูกศิษย์ลูกหาว่า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของหมากพลูนั้น มันไม่ใช่เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันเป็นเรื่องขันธ์ธาตุ หลอกลูกศิษย์ลูกหาซ้อนเข้าไปอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่รู้ว่าเราโกหก ทั้งๆที่ เราโกหกอยู่
สัมปชานะ มุสาวา
มุสาวาทที่รู้ตัวโกหกทั้งๆที่รู้ว่าตัวโกหกเนี่ยคนคนนี้จะทำชั่วอะไรไม่ได้เลยไม่อีกไม่มีทำได้หมด
สัมปชานะ
ทำชั่วได้หมด นี่เป็นคำตรัสยืนยันของพระพุทธเจ้าจริงที่สุดเลย เพราะฉะนั้นถึงเห็นได้ว่าโอ้โห มันยากมากเลยที่คนเราจะ รู้ลึกซึ้งรู้ถึงสัจธรรมที่ลึกซึ้ง ที่พูดนี่ไม่ได้ไปเกลียดมหาบัวไม่ได้ไปหลงไม่ได้ไปทับถมข่มอะไร แต่มันเป็นสัจจะความจริงที่เป็นตัวอย่างที่จะขอยืม ก็ขอบคุณมหาบัว ก็ตายไปแล้วล่ะ แต่มันเป็นตัวอย่างที่มัน ชัดเจนดี เพราะว่าเป็นคนพูดมากบรรยายมากอวดตัวอวดตนมากแสดงความขี้เท่อมาก ก็เลยเป็นตัวอย่างที่จะนำมา ชู แม้แต่อาจารย์มั่นอาจารย์ของมหาบัวก็ไม่ได้คูพูดมากไม่ได้แสดงอวดอ้างมากไม่ได้ทำอะไรใน บทบาทในสังคมพฤติการพฤติกรรม ของ อาจารย์มั่นก็ตามน้อยกว่ามหาบัว มหาบัวนั้นมาก จึงเอามาใช้อาตมาจึงขอใช้มาใช้เป็นตัวอย่าง เพื่อที่จะเอามาประกอบการอธิบาย ขยายความสู่ฟังมันจะง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แต่เข้าใจได้ง่ายขึ้นไม่ใช่ว่าไป ถล่มทลายไปดูถูกดูแคลนไปอะไร แต่มันเป็นตัวอย่างที่ มีอยู่จริง แล้วชัดเจนง่ายในการศึกษาเพราะฉะนั้นผู้ใฝ่การศึกษารักการศึกษา รู้เจตนาของอาตมาให้ได้ อาตมาไม่มีอกุศลเจตนา มีแต่เจตนาที่ดีสมบูรณ์แบบ นะ ที่พูดนี้ไม่งั้นอาตมาก็ไม่รู้จะ อธิบายไปมันไม่มีอะไรจับติดง่ายๆอันนี้มันจับติดไงบอกมหาบัวมีตัวตนมีพฤติกรรมพฤติการ มี ชื่อเสียงเรียงนามมีอะไรที่คนได้รับรู้ได้ครบ มันก็จะง่ายในการยืนยัน นะ ว่ามหาบัวนี้ไม่มีความรู้ในเรื่องกามคุณห้าเลย ขออภัยอีก รู้แต่โกหกโลกต่อ เพื่อกลบเกลื่อนตัวเองจะได้เสพกามทางหมากพลู ซ้อน อาตมาเชื่อมั่นว่ามหาบัวเนี่ยไม่แต่งงาน เพราะตัวเองได้ลาภยศสรรเสริญโลกีสุข จากที่มาเป็น ภิกษุ และปฏิบัติ เพราะฉะนั้นอดเปรี้ยวกินหวาน ทนเอาไม่แต่งงานเรื่องเดียว นี่นอกนั้นเปิดโป้หมดเลยทุกอย่างเลยติด ในโลกในโลกในกามคุณห้าในอบายมุขสิ่งเสพติดนี่คืออบายมุข ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย พูดแล้วมันย้อนแย้งว่าไม่รู้เรื่องกามคุณห้ามหาบัวรู้เรื่องกามคุณห้า แต่โกหกซ้ำซ้อน กับ ทุกคนทั่วไปว่า กามคุณห้านั้นไม่ใช่หมากพลูบุหรี่ไม่ใช่หมากพลู ไม่ใช่สิ่งเสพติดนี่นะ ยายไปหน่อยเดียวกามคุณห้าคือเรื่องผัวเมีย ฉันไม่มีนะ อันนี้มันเรื่องขันธ์ธาตุ ทั้งโกหกซับซ้อน จะว่าไม่รู้ก็ไม่ใช่รู้ยิ่งด้วย มันคบไม่ได้เลยคน ที่ มีความซับซ้อนอย่างนี้ ขออภัยอาตมาพูดตรงพูดชัดพูดครบ ให้รู้ถึงว่ามัน สิ่งที่โลกนี้มันมีจริงมันเป็นอย่างนี้คนเป็นมีจริงอย่างนี้ มันเลยทำให้คนที่ไม่รู้นี่แสดงถึงความเสื่อมของศาสนาพุทธ มากจนกระทั่งอาตมาพูดจนป่านนี้ห้าสิบกว่าปีนี้ไม่รู้จะกระเตื้องกันเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าคงจะดีขึ้นแล้ว สรุปแล้วไปหลับตาปฏิบัติแล้วก็หลงว่าบรรลุธรรมเป็นอรหันต์อย่างสายลักหลับตามหาบัวเป็นต้นเนี่ย จึงเป็นเรื่อง โมฆะเป็นเรื่องที่ทำลายศาสนาพุทธอย่างร้ายแรง ยิ่งกว่าโจร ปล้นศาสนาอยู่ พระพุทธเจ้าจึงเปรียบเหมือนอย่างกับพระราชารู้ว่าเป็นโจรที่ปล้นสมบัติ พระราชาก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าไปฆ่าโจร แทงให้ตายด้วยหอกร้อยเล่มเช้า ไอ้โจรก็มานั่งหลับตาโชว์แล้วก็ประกาศหลับตาอยู่นั่นนะ ไม่ตาย พระราชาก็บอกถามพอตอนกลางวันว่าตายยังไอ้โจรน่ะ ก็ตอบได้เลยว่ามันยังนั่งหลับตาโชว์อยู่เลยจ้ะ พะยะค่ะ พระราชาก็บอกไปแทงให้ตายอีกด้วยหอกร้อยเล่ม ไอ้พวกโจรปล้นศาสนาหลับตาตอนนี้ ก็ไปแทงอีกร้อยเล่มกลางวัน เสร็จแล้ว เจอเย็น พระราชาก็ถามว่าตายยังไงโจรหลับตาปล้นศาสนานั่นน่ะนี่เอาให้ครบเลย มันยังอยู่เลยพะยะค่ะ ไปฆ่าอีกหอกร้อยเล่ม เจ้าหน้าที่ก็ไปฆ่าอีก ร้อยเล่มเย็น แล้วพระพุทธเจ้าก็ ตบปลายปลายเปิดของอันนี้เอาไว้ ไม่ไม่ตรัสต่อ ไม่ตรัสต่อ ปล่อยปลายเปิดเอาไว้ จนวันนี้ นะจนวันนี้ มีหลับตาอยู่ไหม ก็ยังหลับตาอยู่อีกเอาหอกอีกกี่ร้อยเล่มไปแทงก็ยังหลับตาอยู่นั่นแหละ เห็นไหม ก็ยังมีโจรปล้นศาสนาอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยอาตมาไม่ได้โมเมไม่ได้เอาแพะมาชนแกะบรรยายธรรมะนะ เป็นจริงๆเลย การหลับตาปฏิบัติเนี่ยเหมือนโจรปล้นศาสนาเอาเดรัจฉีมาใส่อาตมาอธิบายอยู่ในปัญญาแปดนี่ขยายความว่า พวกนี้เนี่ยเหมือนพญานาค ที่นอนหลับไม่รู้คู่ไม่เห็นดับมืดบอด รู้อย่างเดียวแต่ว่าในโลกนี้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา เท่านี้ สั้นนิดเดียวรู้แค่นี้นอกนั้นไม่รู้อะไรเลยในศาสนาพุทธ เป็นเดรัจฉีหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือนพญานาคนอนหลับไม่รู้คู่ไม่เห็นอยู่ที่ใต้ก้นมหาสมุทรแล้วก็เฝ้ากองถาด ทองคำที่พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ตรัสรู้แล้วก็ลอยถาดมากิ๊ก พอได้ยินเสียงกิ๊กของถาดทองคำว่าโอ้ได้ยินตรงนี้รู้ตรงนี้ในในความรู้ว่า พระพุทธเจ้าเกิดแล้วเนาะ พอรู้แล้วก็ดับมืดอยู่ต่อไปอีกจนกว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติอีกองค์หนึ่งแล้วมีรอยถาดมาอีกกิ๊กหนึ่ง อ๋อ พระพุทธเจ้าเกิดอีกองค์หนึ่งแล้วเหรอว่าแล้วก็หลับต่อไปอีก ไม่รู้ชี้ไม่รู้อะไรกว่านั้นเลย ดูเถอะตำนานพระพุทธเจ้าที่ บรรยายเอาไว้เนี่ย มันเป็นเช่นนั้นจริงๆเลยพญานาคคืองู ที่เอาแต่นอนเอือกแล้วหลับจนกระทั่งเป็นงูชนิดต้องเรียกว่าพญางู คนก็มาใส่งอนใส่ลายกระหนกใส่อะไรให้เป็นงู ครบเครื่องพญาใหญ่เลย
เป็นเป็นนิมิต
มันเป็นงูที่โง่เง่าเป็นยอดงูยอดพญางูที่นอนเอาแต่นอนเอาแต่นอนเอาแต่หลับเอาแต่นอนเอาแต่ หลับไม่รู้คู่ไม่เห็นและแถมอยู่ใต้ก้นบึ้งของมหาสมุทร แล้วไม่รู้เรื่องอะไรรู้แต่ว่าพระเจ้าเกิดเท่านั้นนั้น มีความรู้ตัวนี้ แล้วพระเจ้ามียังไงสอนยังไงมีอะไรยังไง ไม่รู้
แปลแปลว่าอย่างนี้ครับพระท่าน
แปลว่า
อวิชชาไม่มีวันตาย
โอ้ดีมากเก่งมาก
พระพุทธเจ้ายังยังต้องอุบัติมาใหม่เลย
เออ
แต่พญานาคตัวนี้ยังยังมีชีวิตอยู่
ยังนอนหลับอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังนอนหลับอยู่เห็นไหมหลับไปรู้ครูไม่เห็นเนี่ยโปรดที่รักจะ พูดไปเถิดแต่จะมีคนพอเห็นบ้างได้บ้างไปเรื่อยๆไม่ เร็ว อะไรนะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วมันไม่เปล่าได้
อ๋อครับ
ไม่เปล่าได้ไม่สูญเปล่าไม่เปล่าได้หรอก อ่า
มีผลมีผลสำเร็จอยู่
ฮะ
พอมีผลสำเร็จอยู่
มันได้อยู่บ้างไม่เปล่าได้หรอก ยังไงก็ไม่เปล่าได้อาตมาพูดไปบรรยายไปก็ค่อยๆเข้าใจแต่มันยากอ่ะ มันกว่าจะ เป็นพญานาคอ่ะกว่าจะตื่น เฮ้ยมันหมายความว่างี้เหรอ อย่างที่โพธิรักษ์พูดนี่เหรอ เหรอ โอ้ดีใจจังเลย ใครที่เข้าใจที่อาตมาพูดเดี๋ยวรับรู้ที่พวกหลับตาเนี่ยรับรู้เหรอ ถ้ายิ่งเข้าใจแล้วเลิกเลยโอ้เหรอ เราเป็นพญานาคงมงายมานานถึงขนาดนี้เชียวเหรอ ตาย ตาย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  เราโง่ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห พระพุทธเจ้าถึงให้เรียนรู้ด้วย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจากตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย นี่แหละกิเลสกิเลสกิเลสถ้าไม่รู้กิเลสอย่างนี้ ลืมตาชัดๆเนี่ย ตาคุณก็กระทบรูปหูก็กระทบเสียง กินอาหารอยู่ทุกวัน นะ อย่างที่อาตมาพูดแล้วมหาบัวพยายามตีกิน ลวงคนอื่นว่าไม่ได้ติดอาหารหรอก อย่าว่าแต่อาหารเลยขนาดรสของพลูหมากพลูยังติดขนาดนั้น และ รสอาหารจะไปเหลีย นะ ติดไม่โง่ไม่เงยเลยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ว่าตัวเองเป็นอรหันต์ แม้แค่นี้ ยังรู้ไม่ได้ เพราะจะไปเรียนรู้เรื่องผัสสะ ก็ไม่เอาเราไปนั่งหลับตา ผัสสะอาหาร เพราะเมื่อไม่มีผัสสะ เจตนามโนสัญเจตนา ที่จะเกิดตั้งแต่เริ่มต้นคือกามตัณหา มโนสัญเจตนาเนี่ยจะมีตัณหาสาม กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ก็เรียนรู้กามเลิกกาม เลิกกามแล้วก็ไม่ได้หลับตาเลย สัมผัสรูป รสกลิ่นเสียงสัมผัสสัมผัสทุกอย่างในโลกอยู่เนี่ยแต่กิเลสกามมันไม่มีแล้ว ก็เหลือแต่กิเลสภายในรูปภพ อรูปภพก็ลำดับต่อไปก็เป็นรูปภพ ที่ยังติดยึดเป็นราคะรูปราคะ ก็ลดอีกกำจัดอีก ก็เหลือสุดท้ายปลายอรูปราคะ ก็ไม่ได้หลับตา ก็สัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละแต่มันเหลือข้างในนี่น้อยเป็นไอ้ขั้นปลายก็ล้างอีกหมด ครบ ไม่มีกิเลสทั้งสามภพ กามภพรูปภพอรูปภพไม่มีแล้วหมดกิเลสแล้ว วิภวะ ไม่มีแล้วทั้งภพทั้งสามภพ ก็มีแต่ วิภวะตัณหา เป็นตัณหาที่ อยู่เหนือภพทั้งหมดแล้วไม่มีแล้วในภพแต่เป็นตัณหาอุดมการณ์ วิภวะตัณหานี่คือตัณหาอุดมการณ์ เป็นตัณหาของพระอรหันต์ตัณหาของพระโพธิสัตว์ตัณหาของพระพุทธเจ้า คนก็ติดใจว่าไปว่าพระพุทธเจ้ามีตัณหา เขาเข้าใจสภาวะไม่ได้ ติดยึดอยู่แต่ในพยัญชนะว่าตัณหา มันเป็นความปรารถนา ความต้องการความประสงค์ ตัณหาเพื่อที่จะสอนคนให้เลิกกามตัณหาภวตัณหา หรือแม้แต่ในอรูปะ อรูปทั้งหมดนั่นแหละ นะ เขาก็ไม่รู้ เจตนาที่ยังเหลือคุณมุ่งหมายที่จะไป อยากเสพอยากติดอยู่ใน ภพชาติ ภวะ เสพติดอยู่อย่างมีภพ